เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับช่อง Dace กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่เราจะมาพูดวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการอธิบาย Oath นั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยมีคนขอเข้ามาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำสักทีนะครับก็ไม่มีเวลา แต่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับก็เลยได้มานั่งนั่งทำนั่นเอง ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือกด Subscribe คลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลย ซึ่งตัว Oath นะครับผม Oath ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 9 Oath นะครับตั้งแต่มี Verse 2เข้ามาเนี่ยก็มี Oath เพิ่มขึ้นมาประมาณ 4 Oath นั่นเองนะครับก่อนที่จะมี Verse 2เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 5 Oath นะครับตอนนี้หลังจากมี Verse 2เข้ามาก็จะมี 4 Oath ซึ่งวิดีโอในคลิปนี้นะครับจะไม่ได้สอนวิธีทำนะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากๆ Oath เนี่ยแล้วก็วิธีทำเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ต่างกันมากๆ ดังนั้นในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแค่อธิบายเฉยว่า Oath แต่ละ Oath เนี่ยมันมีอะไรพิเศษ มี skill อะไรที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับผมแล้วก็ความสามารถของมันแต่ละอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ Oath แรกเลยครับ ซึ่งตัว Oath แรกนะผมนั่นก็คือ Oathless ครับผม Oathless ก็แปลตามตัวเลยครับว่ามันไม่มี oath นั่นเองนะครับไม่มีคำสาบานคำว่า oath เนี่ยถ้าแปลภาษาอังกฤษตรงตัวนะมันจะแปลว่าคำสาบานครับก็ถ้าสมมติว่าเป็น Oathless ก็คือคุณไม่ได้สาบานหรือว่าฝักใฝ่อะไรนะเป็นพิเศษนะใช้ชีวิตอย่างอิสระนั่นเองโดย oath นี้ครับไม่ต้อง request อะไรทั้งสิ้นครับผมสามารถประมาณเวล10 ก็จะสามารถรับ Oath นี้ได้นะครับเอฟเฟกที่ได้จาก Oath ใบนี้นะครับก็จะเพิ่มสล็อตสำหรับ skill นะครับ2สล็อตนั่นเองสำหรับใครที่รับ Oath นี้ไปแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยน Oath เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยน Oath ได้นะครับโดยการที่ไปคุยกับ NPC ที่ชื่อหยุนชุยนะครับต่อรองนะครับกับหยุนชุยนะเพื่อที่เราเนี่ยจะเอา Oathless ออกนั่นเอง สำหรับ Oath ต่อมานะผมนั่นก็คือ Oath Blind Seer ครับ Oath Blind Seer นะครับคำปฏิญาณของมันก็จะประมาณว่ามันจะไม่ยอมให้ความชั่วร้ายหรือว่าความมืดมนของโลกใบนี้เนี่ยทิ่มแทงผ้าปิดตาที่มัดแน่นอยู่นะครับสำหรับ Oath ตัวนี้นะครับสิ่งที่ต้องใช้ในการทำ Oath เนี่ยก็จะต้องใช้ Will Power นะครับ 40 หน่วย แล้วก็ 3 skill Mental Fortress ครับผมก็สำหรับตัว Request นี้ก็จะเน้นไปที่ Will Power ใช่ปะดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นกับเกมพวกเกม Open World MMO ต่างๆเนี่ยก็คงจะเรียกได้ว่าเป็นสายนักบุญนั่นเอง พวกสายที่แบบเน้นค่าสติอะไรอย่างนี้นะหลังจากที่เรารับ Oath เนี่ยยังจะมี skill พิเศษอีกนะครับที่ต้องเป็นเฉพาะคนที่รับ Oath นี้เท่านั้นถึงจะได้รับ skill นะครับนั่นก็คือ skill ที่ 1 ก็คือเป็น My Suit ซึ่งเป็น skill support นะผมที่จะใช้ heal เพื่อนข้างๆนะครับ แล้วก็ใช้ค่าสติของเรานะเป็นตัวจำกัดว่า heal แรงหรือไม่แรงนะครับผม และ skill ต่อมาครับก็คือ Tranquil Circle ครับผมก็จะเป็น skill Combat เมื่อเราใช้ skill นี้ไปแล้วนะครับมันก็จะเปิดรัศมีวงกลมขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่สามารถทำให้ใครเนี่ยสามารถใช้ skill ในรัศมีของเราได้ ยังมี buff อีกอะไรอีกหลายอย่างครับที่ผมไม่ได้พูดไปนะครับเดี๋ยวคลิปอธิบาย Oath หรือว่าสอนวิธีทำเนี่ยจะมาอธิบายให้ละเอียดทีหนึ่งนะครับเล่าให้ฟังอีกทีว่ามันมี buff อะไรบ้างนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายครับผมนั่นก็คือSightless Beam ครับผมก็เป็น skill combat เหมือนกันก็จะยิงเหมือนกับเลเซอร์นะครับออกมาจากตาของเรานะครับผม ครับผมสำหรับ Oath ต่อมานะผมนั่นก็คือ Oath Vision Sharper นะครับก็คำสาบานของมันก็คือจะมองโลกความเป็นจริงนะเพราะความเป็นจริงสามารถบิดเบือนได้นั่นเอง Oath ตัวนี้นะสิ่งที่เราต้องการนะครับสำหรับการทำ Oath เนี่ยก็จะมี 50 Charisma นะครับผมก็คือค่าชื่อเสียง 50 หน่วย แล้วก็ทำภารกิจของเอลิต้าให้สำเร็จนะครับผมบวกกับมีขนนกฮูก1อันนะฮะโดยสำหรับ Oath นี้นะผมคิดว่าเป็น Oath ที่ค่อนข้างเกรียนค่อนข้างปั่นด้วย เพราะว่ามันมี skill หลายๆ skill เนี่ยที่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับอย่างเช่น skill ที่สามารถที่จะเรียกร่างเงาของผู้ใช้ออกมาสู้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี skill ที่สามารถเปิดประตูมิตินะครับเพื่อที่จะได้ย้ายเรากับคู่ต่อสู้เนี่ยไปมิติอื่นนะครับแล้วตัวเราเองเนี่ยยังได้เปรียบในมิตินั้นด้วยนะเพราะว่าเมื่อเรากลับมาสู่โลกของความเป็นจริง โดยที่เลือดเราหมดเนี่ยตัวผู้ใช้เนี่ยจะได้รับเลือดกลับมา 60% นะครับส่วนคนที่เข้าไปเนี่ยแล้วเป็นผู้เล่นคนอื่นแล้วเสียเลือดจนหมดก็จะได้รับเลือดกลับมา 40% นั่นเองหรือว่าคุณจะยังเกรียนได้อีกโดยการที่คุณดึงคนไปมิตินั้นแล้ว คุณก็เสกมอนใน depth ออกมาได้เป็นอะไรที่ค่อนข้างปั่นแล้วก็เกรียนมากๆนะครับต้องบอกว่าใครที่อยู่มิตินั้นแล้วสู้กับเจ้าของผู้ใช้เนี่ยคือค่อนข้างเสียเปรียบมากๆนะครับต้องพยายามไม่เสียเลือดเพราะว่าถ้าคุณเสียเลือดจนหมดเนี่ยถ้าสมมุติว่าตอนที่คุณเข้าไปในมิติของเขาเนี่ยคุณมีเลือด100 HP ใช่ป่ะแล้วคุณกลับออกมาเนี่ยคุณเหลือเลือด40 HP อ่ะคือคุณแบบหายไป60แบบเฉยๆอ่ะถึงคุณจะบิ้วมาเลือดซะเยอะแต่เงี้ยคุณเหลือเลือด40มันก็หายไปเยอะเหมือนกันครับยังมี passive อีกมากมายนะไว้ตอนที่ผมทำคลิปอธิบายวิธีทำเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่า skill ลึกๆอีกทีหนึ่งเพราะว่า passive มันก็เยอะมากๆ สำหรับ Oath ต่อมาครับผมนั่นก็คือ Oath Link Strider ครับคำสาบานของ Oath นี้ก็คือเขาจะยอมสละชีวิตตัวเองนะเพื่อผู้อื่นนะครับแล้วก็จะอุทิศตนนะครับเพื่อที่จะเป็นความแข็งแกร่งให้กับพันธมิตรของตัวเองนะครับผมเป็นคำสาบานนี้คือเหมือนกับเป็นสาย support โดยเฉพาะเลยนะซึ่งผมจะบอกว่าการทำ Oath นี้ค่อนข้างยากกว่า Oath อื่นๆนะครับมันเป็น Oath ที่ต้องมีเครื่องสังเวยนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ player 4คนนะครับในการสังเวยเพื่อที่จะได้ Oath นี้ขึ้นมานะครับ โดยลักษณะเด่นๆของ Oath นี้นะผมนั่นก็คือมันจะสามารถ fast travel ครับผมหรือว่าเคลื่อนที่พริบตาเนี่ยไปในสถานที่ต่างๆได้นะครับโดย skill ที่คุณจะได้รับเนี่ยก็คือจะเป็น skill พวก Symbiotic Link ครับผมก็จะเป็น skill ที่สามารถลิงก์กับผู้เล่นคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็น ally หรือว่าเป็น enemy นะครับถ้าสมมุติว่าลิงก์กับ ally เนี่ยตัวเราก็สามารถที่จะ buff เพื่อนร่วมทีมได้นะครับแต่ถ้าเราลิงก์กับ enemy เราก็สามารถที่จะใช้ skill สำหรับโจมตีเขาได้นะเป็นการดูดเลือดอะไรอย่างนี้เป็นต้น สำหรับ Oath ต่อมาครับผมนั่นก็คือ Oath Jet Striker ครับมันเป็น Oath ที่มีคำสาบานประมาณว่าเราจะล่องลอยไปกับบทเพลงครับผมเราจะปล่อยให้บทเพลงเนี่ยนำทางเราและบทเพลงนั้นจะกลายมาเป็นของเรานะครับผมบทเพลงนั้นก็คือจะมีเราเป็นเจ้าของอะไรประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่ Oath นี้ต้องการนะในการที่จะรับ Oath นี้เนี่ยก็คือต้องมี 50 agility ครับผมนั่นคือ 50 ความว่องไวนั่นเองโดยลักษณะเด่นของ Oath นี้นะผมบอกเลยว่ามันเป็น passive ล้วนๆครับผม skill ที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเป็น passive เน้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระโดดปีนกำแพงนะครับหลังจากที่เราโดดปีนกำแพงเสร็จก็จะมี skill บาง skill นะที่เป็น passive นะจะ buff เราสูงขึ้นไปอีกนะครับส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับการ buff สายของความว่องไวทั้งนั้นเลยนะดังนั้นผมคิดว่าสายนี้เนี่ยควรจะเป็นสายที่เหมาะกับคนที่เน้นการว่องไวนะใครที่ชอบใช้อาวุธเร็วๆหรือว่าโจมตีแบบเร็วๆพร้อมกับ parkour เนี่ยผมคิดว่าเหมาะกับตัว Oath ตัวนี้มากๆ และสำหรับ Oath ต่อมาครับผมนั่นก็คือ Oath Star Cadres ครับก็จะเป็น Oath ที่มีคำสาบานประมาณว่าคุณสาบานว่าจะเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้หัวใจของคุณนะเต้นไปตามโลกนะครับพร้อมกับมีดวงดาวนะบนท้องฟ้าเนี่ยเฝ้ามองคุณอยู่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคำสาบานนี้มึงจะเบียวไปไหนนะครับมาเรามาดูตัวสิ่งที่ต้องใช้ในการทำ Oath นี้ดีกว่า สิ่งที่ต้องใช้ในการทำ Oath นี้นะครับผมสิ่งที่ request เนี่ยก็คือ 50 strength ครับดูจากตรงนี้แล้วเราก็น่าจะรู้นะว่านี่เป็นสายที่เหมาะกับ strength มากๆ โดย skill ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นสำหรับสาย strength แหละน่าจะเป็นตัวทำ damage แรงๆนะ skill ของตัวนี้ โดยลักษณะเด่นของตัว skill ตัวนี้นะครับก็คือคุณจะได้รับปีกมา 1 คู่ครับผมหลังจากได้รับปีกมาเนี่ยก็ยังจะมี skill อีก 3 skill นะเป็น skill พิเศษสำหรับตัว Oath ตัวนี้ ซึ่งผมจะไว้อธิบาย skill พวกนี้ทีหลังตอนสอนวิธีทำทีมกันนะ แล้วก็เอฟเฟกเพิ่มเติมนะผมก็คือจะเพิ่มช่องสล็อตสำหรับ skill โจมตีเนี่ย2ช่อง แล้วก็บวก 8 HP นะครับแน่นอนครับเหมาะสำหรับสายแบบ Fortitude กับ Strength มากๆนะบวกเยอะขนาดนี้นะครับน่าจะทำให้เลือดของผู้เล่นเนี่ยเยอะมากพอสมควรเลยแหละ สำหรับ Oath ต่อมานะผมนั่นก็คือ Arc Warder ครับ Arc Warder นะครับคำปฏิญาณของมันหรือคำสาบานเนี่ยก็คือคุณพร้อมจะเป็นเกราะเป็นโล่ให้กับพันธมิตรของคุณนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆ เพื่อส่วนรวมนะครับสิ่งที่ต้องใช้ในการทำ Oath นี้นะครับก็คือ 20 Fortitude ครับผม 20 Flame Charm 20 Thunder Call นะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าคุณต้องมี 2 ธาตุในตัวนะครับผมคุณต้องมีทั้ง Flame ต้องมีธาตุไฟแล้วก็มีธาตุสายฟ้าในตัวนะครับและสิ่งสุดท้ายนะผมนั่นก็คือคุณต้องทำภารกิจของ Alpha ให้สำเร็จครับซึ่งวิธีทำตัว Oath นี้นะครับต้องไปทำที่ layer 2ครับก็ quest ของ Alpha เนี่ยจะอยู่ที่ layer 2นั่นเองซึ่งจุดเด่นของ Oath ตัวนี้นะครับนั่นก็คือคุณสามารถที่จะแปลงร่างเป็น Arc Warder ได้นะครับก็คือเหมือนจะเรียกชุดเกราะนะมาใส่กับตัวเหมือนไอรอนแมนเลยนะครับทุกคนผมมาเห็นแล้วโอ้โหรู้สึกว่ามันเท่มาก ในส่วนของ skill นะผมก็จะได้รับ skill พิเศษมานั่นก็คือ Arc Suit นะครับก็คือเนี่ยแหละเป็น skill ที่สำหรับเรียกชุดเกราะไอรอนแมนของเรานะครับแล้วก็มี Arc Beam Arc Wave ที่จะเป็น skill สำหรับต่อสู้นะครับผมแล้วก็ยังมี Passive Skill อีกประมาณ6 Passive นั่นเอง ซึ่งแต่ละ Passive เนี่ยก็จะบวกค่า Ether ค่อนข้างเยอะนะ น่าจะเป็นสายที่ใช้ Ether เยอะหรือเปล่าทำไมถึงมีเน้น Ether เยอะขนาดนี้ทั้งที่มันต้องใช้ค่า Fortitude เพราะส่วนตัวผมยังไม่เคยได้ลองใช้ Oath เลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะตั้งแต่ผมทำคลิปสอนอะไรพวกนี้ผมไม่เคยได้ลองใช้ Oath เลยนะไม่เคยทำ Oath เลยดังนั้นผมก็จะไว้อธิบายอีกทีตอนที่ผมทำ Oath นะครับ สำหรับ Oath ต่อมานะผมนั่นก็คือ Dawnwalker ครับ โดยคำสาบานของ Dawnwalker นะครับก็จะประมาณว่าคุณจะเดินทางไปในทางของแสงสว่างนะครับจะไม่ทำให้ความมืดนั้นฉุดรั้งคุณไว้ได้ สิ่งที่ต้องใช้ในการทำ Oath นี้นะนั่นก็คือ 30 เคียซานนะครับ30 เหรียญเคียซานนะครับผมที่จะใช้ในการทำ quest ของตัว Dawnwalker นะฮะโดย skill ที่เราจะได้รับจากตัว Oath นี้นะครับก็จะมี Blinding Dawn นะครับก็จะเป็น skill ลูกเตะนะครับเป็นวงกลมนะครับก็จะเป็นแสงสว่างวิบวับวิบวับนะครับผมแล้วก็ skill Radiant Kick นะครับที่จะพุ่งออกไปเตะเขาด้วยความเร็วนะครับผมแล้วก็จะมีอีก2 skill ที่เป็น skill passive นะครับที่จะมีเอฟเฟกก็คือบวก 5 HP นะครับบวก 5 หน่วยนั่นเอง แล้วก็มาถึงกันที่ Oath สุดท้ายนะผมนั่นคือ Oath Constructor ครับ ซึ่งคำสาบานของ Oath นี้นะครับนั่นก็คือตอนนี้หัวใจของคุณนะผูกติดอยู่กับเซียร์นะครับศาสดาองค์ที่ 4 ของกระทรวงตลอดไปชั่วนิรันดรนะครับผมคุณสาบานว่าคุณจะอยู่ใต้ความประสงค์ของเขานะไม่ว่าคุณจะแลกมาด้วยอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เซียร์นี้มันคือใครนะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องใช้ในการทำ Oath นี้นะครับผมนั่นก็คือค่าชื่อเสียงที่ดีนะครับกับเมืองอีเทรียนะครับแล้วก็ค่าชื่อเสียงที่ดีนะครับกับเมืองมินิไทรซ่านะครับแล้วก็ยังมีสิ่งหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือต้องเป็นคนที่มี belt และเรียบร้อยนะฮะซึ่งสิ่งที่เราจะได้รับจากตัว Oath นี้นะนั่นก็คือจะมี skill พิเศษทั้งหมด 4 skill นะเป็น skill ต่อสู้ 3 แล้วก็เป็น skill passive 1นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้รายละเอียดของพวก skill พวกนี้เท่าไหร่นะเราอ่านคือผมอาจจะอ่านให้ทุกคนฟังได้แต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นภาพอยู่ดีใช่ปะแล้วก็เราจะไปทำรีวิว skill อีกทีหนึ่งตอนที่เราได้ทำ Oath นี้เรียบร้อยนะก็มีตั้ง 9 Oath เลยเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึง Oath Constructor นี้เมื่อไหร่นะครับก็เป็นการจบนะครับผมครบ 9 Oath อธิบายเนื้อหาคร่าวๆแล้วกันวิดีโอนี้เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้มันลึกมากเพราะว่าส่วนตัวผมลึกมากไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่เคยทำ Oath สัก Oath เลยเราต้องไปทำทีละ Oath แล้วก็มาทำคลิปอธิบายทีหลังนะครับถ้าใครที่อยากให้ทำ Oath ไหนก่อนเนี่ยก็ลองที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องได้เลยนะใต้วิดีโอนี้ได้เลยลองคอมเมนต์กันดูแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อรอดูวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับ Oath พวกนี้กันด้วยสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการอธิบาย Oath คร่าวๆนะครับแล้วก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้าสำหรับการอธิบายรายละเอียด Oath ของแต่ละ Oath แบบละเอียดนะฮะแล้วก็เจอกัน บ๊ายบาย